ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึง J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นล่าสุดของจีนที่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยและทรงพลังยิ่งขึ้น J ยี่สิบ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Mighty Dragon แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการสร้างเครื่องบินรบที่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก การปรับปรุงในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ และการเสริมศักยภาพเข้ามาเพื่อให้เครื่องบินลำนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้โครงสร้างปีกเดลต้าและขนาดที่โดดเด่น พร้อมกับลำตัวที่ออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ โครงสร้างลำตัวได้รับการปรับแต่งเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความสามารถในการพรางตัว ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบช่องอากาศเข้าใหม่ หรือการเคลือบผิวด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ขั้นสูง สิ่งเหล่านี้ทำให้ J ยี่สิบ สามารถเข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับได้ง่าย และโจมตีจากจุดที่ได้เปรียบ ขุมพลังของ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า มาจากเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับและประสิทธิภาพที่จีนรอคอยมานาน เครื่องยนต์ใหม่นี้ทำให้เครื่องบินสามารถบินซูเปอร์ครูซได้อย่างแท้จริง คือบินที่ความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าโจมตีหรือถอนตัวได้อย่างรวดเร็ว และยังเพิ่มระยะทางในการบินและประสิทธิภาพการปฏิบัติการในระดับความสูงมากๆ ซึ่งจำเป็นสำหรับภารกิจสกัดกั้นและโจมตีระยะไกล ห้องนักบินของ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยระบบอวิโอนิกและเครื่องช่วยนักบินยุคใหม่ จอสัมผัสขนาดใหญ่จะแสดงข้อมูลการบิน ระบบอาวุธและข้อมูลจากเซ็นเซอร์ในหน้าจอเดียวกัน บวกนักบินแบบแสดงผลบนกระบังหน้าให้ข้อมูลสำคัญและข้อมูลเล็งเป้าหมายตรงในสายตา ช่วยลดภาระงานของนักบินเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และการตัดสินใจที่รวดเร็วขึ้น ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ของ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และต้านทานการรบกวนจากข้าศึกได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรด รวมถึงระบบเล็งเป้าหมายด้วยอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้สามารถตรวจจับภัยคุกคามที่ล่องหนได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเรดาร์อย่างเดียว เมื่อทำงานร่วมกับระบบเชื่อมโยงข้อมูล J ยี่สิบ จะสามารถแบ่งปันข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ติดอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพเพื่อรองรับทั้งการครองอากาศและการโจมตีที่แม่นยำ อาวุธทั้งหมดถูกซ่อนไว้ในช่องเก็บอาวุธภายในเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ สำหรับการต่อสู้อากาศระยะไกลติดขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า และ พี แอล ยี่สิบเอ็ด ส่วนการต่อสู้ระยะประชิดใช้ขีปนาวุธ พี แอล สิบ ที่สามารถเล็งเป้าหมายได้ในมุมกว้าง ระบบควบคุมการยิงสามารถจัดการการโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทำให้ได้เปรียบในการรบกับข้าศึกจำนวนมาก ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการเสริมความสามารถในการรบกวน การลวงและการป้องกันตนเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินรบของข้าศึก มีทั้งระบบเหยื่อลวงแบบลากจูงเครื่องปล่อยเป้าลวงและระบบพรางตัวที่ทำให้ยากต่อการตรวจจับทั้งโดยเรดาร์และอินฟราเรด จุดเด่นอีกประการของ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า คือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมในรูปแบบสงครามเครือข่าย เครื่องบินทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์กลางของข้อมูล แบ่งปันข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นๆ เครื่องบินทิ้งระเบิดและอากาศยานไร้คนขับทำให้สามารถประสานการโจมตี และสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีในสมรภูมิ J ยี่สิบ ยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการย่อยเพื่อควบคุมฝูงโดรนหรือปฏิบัติการร่วมกับกำลังทางอากาศอื่นๆ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ยังมีระยะปฏิบัติการและเวลาที่อยู่ในอากาศนานขึ้น สามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้ามาในพื้นที่ของข้าศึกและลาดตระเวนระยะไกลได้ โครงสร้างลำตัวที่พัฒนาขึ้นและเครื่องยนต์ที่ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นช่วยลดความจำเป็นในการเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ความสามารถในการพรางตัวทำให้สามารถบุกลึกเข้าไปในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาโดยไม่ถูกตรวจจับ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า สะท้อนถึงความพยายามของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทัดเทียมมหาอำนาจทางทหารอื่นๆ การออกแบบระบบแบบเปิดช่วยให้สามารถปรับปรุงได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยภารกิจการทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ และการบูรณาการอาวุธใหม่ๆ เพื่อให้ J ยี่สิบ เป็นเครื่องบินรบหลักของจีนไปอีกหลายทศวรรษ J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานความล่องหนความเร็วเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยอาวุธที่ทรงพลังและความสามารถในการปฏิบัติการร่วมในสมรภูมิยุคใหม่ Mighty Dragon ลำนี้พร้อมจะทำหน้าที่สำคัญในการปกป้องน่านฟ้า และสนับสนุนยุทธศาสตร์ทางทหารของจีนในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการรีวิว J ยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า จาก WA Auto Reviews อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวเทคโนโลยียุทโธปกรณ์และยานพาหนะทางทหารล้ำสมัยอื่นๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ